จาน วันนี้ครับ ก็จะประมาณ คือโชว์กันเราเลยเทน้ำจิ้มดิมอ
อ๋อ
เออเราเริ่มเริ่มเริ่ม อืม
เนี่ยอืม
โอ้เตะปัดเตะพันครับ อืม
น้ำน้ำลายไหลเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย
ครับ
อืม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์กบน้อยครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพาไปกิน เอ่อ อะไรนะ ผลไม้ชนิดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ผักชนิดหนึ่งนะครับมันขึ้นปีละครั้งนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว จะ พาเออไปทำเมนูมาทอดกรอบนะครับว่ามันจะกรอบแล้วก็อร่อยไหมครับมันมีปีละครั้งครับ เดี๋ยวผมจะไป เสียแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปเออ หาซื้อดูนะครับว่ามีเขาขายไหมครับมันชั่วแต่ละปีเขาขายปีละครั้งนะครับคุณผู้ชม โอเคว่ามันจะ มันจะเออเป็นยังไงนะครับแล้วก็แบบว่า มันจะอร่อยแล้วก็มันขนาดไหนโอเคครับคุณผู้ชมแล้วเจอกัน เดี๋ยวคุณผู้ชมตอนนี้ก็ขับรถไปนะครับ ไป หาซื้อก่อนนะครับ ถ้าบอกว่าไม่ใช่หรอพี่ ไม่ที่เชื่อ โอเคคุณผู้ชมก็จะมาหาซื้อกันตรงนี้ครับ คือจริงๆมันมีในป่านะครับแต่เราขี้เกียจไปขุดนะครับ เออ เดี๋ยว ตามที่เขาขายตามถนนนะครับ เยอะมากนะครับคุณผู้ชม จะให้ดูนะ นี่ครับ อันนี้คือจะเป็นถ้วยและเป็นจานนะครับคุณผู้ชม ดอกไม้นี่นะครับมันไม่ใช่ดอกไม้นี่เป็นดอก บอกดอกดินนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะเออประมาณนี้นะครับที่ เขาขายกันถนนตามถนนนะครับ คือมันขึ้นในป่านั่นแหละในป่าในเขาในนี่แหละครับ คือเราแบบขี้เกียจไปขุดไงคุณผู้ชมก็ซื้อมากินแล้วก็ว่าวันนี้จะไปทอดเลยครับ มันขึ้น ดอด ดอดดีนะคุณผู้ชม มันหอม เนี่ยต้องไปทอดกรอบให้มันกรอบๆนะครับ น่าจะอร่อยนะ เพราะว่าได้กินปีละครั้งคุณผู้ชม ปีที่แล้วบางทีก็ไม่ได้กิน ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ลำห้วยนะครับ ที่ ลำห้วยครับ ไม่ใช่แม่น้ำลำห้วยป่าเนี่ยวันนี้ก็อย่างที่ว่านะครับที่ซื้อมาเมื่อเช้านะครับดีนะครับ มันเป็นดอกธรรมชาตินะครับดูครับคุณผู้ชม มันเป็นดอกดอกไม้ชนิดหนึ่ง คือไม่ใช่คือผักชนิดหนึ่ง ที่มีในที่กากินในแต่ละฤดูมีแค่ครั้งเดียวนะครับมันขึ้นแค่ครั้งเดียว จริงๆจริงๆแค่ไปหาเองก็ได้นะแต่ว่าเราเราซื้อดีกว่า มันทำไมได้ไม่ช้าครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาทอดนะครับก็มีดอกดินแล้วก็แป้งนะครับ ก็ หม้อเอาไว้ใส่ ดอกดินนะครับก็มากับนี่ครับชัยของแม่เมย ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้คือชัยของแม่เมยที่
ช่องครับช่อง
ช่องช่องนะ
ช่อง chaikop maemoei ครับพี่สวัสดีครับ โอเค
แล้วก็สาวน้อยก็มาด้วยสาวน้อยสาวน้อย
ครับผม จ้าดิมึงหน่อยจ้าดิ
สาวน้อย
บ๊ายบาย
จ้า จ้าดิ
ครับผม
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะหั่นดอกดินแล้วมาดูใกล้ๆใกล้ๆดู ต้องต้องทำแบบนี้นะคุณผู้ชม ทำให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อ เราจะทอดนะครับ คือถ้าใส่ไปทับต้นแบบนี้มันก็ <laughs> ก็ใหญ่ไปนะครับเอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นดีกว่าครับ ชม ครับผมเดี๋ยว ขอ ขอทำ อะไรให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะทอดดูคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมนอกจากแกะดอดดีเสร็จแล้วก็เนี่ยชิ้นเล็กๆๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่แป้งนะครับ แป้งยี่ห้อนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยว อันนี้ ไม่มีโฆษณาเลย ผู้ติดตามก็ไม่ได้ โอเคผมก็ทำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมใส่แป้งไปเลยครับ เอ ใส่แป้งผสมนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วใส่น้ำใส่น้ำนิดนึงนะครับ อ่า ก็แค่นั้นแหละคุณผู้ชมครับไม่มีอะไรหรอกการทอดอ่ะ คือจะให้ดูวิธีการทอดก็ไม่ใช่ครับ ต่างคนต่างก็ทอดไปนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคก็ก็เตรียมเตรียมมาหมดเลยแหละเตรียมมาหมดแหละ หาปลาไม่มีเนี่ยเออมีรสดี ไปใส่เข้าไป นิดนึงนะครับคุณผู้ชม โอเค แล้วก็ผสมนะครับ แป้งธรรมดาเนี่ยคุณผู้ชมครับเนี่ยการทอดแบบนี้ เฮ้ย ดูสาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยน่ารักดูก็เลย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 นี่แต่นี่แต่นี่สวัสดีค่ะ
ใจดิ
สวัสดีค่ะดิ
อร่อยหรือไม่อร่อยนะเดี๋ยวสักพักจะลองชิมกันดู โอเคครับ
โอ้
ตอนนี้รอครับรอ
ดอกดีนะมีความ มีความหอมเป็นธรรมชาติของมันนะคุณผู้ชมมันเป็นธรรมชาติเลยครับ ใส่ใส่น้ำอีก ประมาณนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าก็วิธีการทุกการทอดก็เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ก็ก็ใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำมัน นี่ใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมัน นี่ นี่ใส่น้ำมันเยอะๆนะครับคุณผู้ชม เพื่อให้ทอดมันไม่ติดกระทะนะครับ นี่ เราก็จะรอน้ำมันมันเดือดนะครับคุณผู้ชม ผู้ชมมันก็จะเดือดพอสมควรครับน้ำมันดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอจุ่มดูนะครับ เอ้ย โอ้ได้แล้วคุณผู้ชมน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลยนะครับทอดดอกดินกันเลยครับคุณผู้ชม นี่ ดูนะครับ ทอด อืม ทอดดอกดินเป็นต้นนะครับคุณผู้ชมครับ อีราคานะครับดอกเนี้ย ดอกดินมีแต่ท่าสอดยาแล้วครับคุณผู้ชมที่อื่นไม่มีกินนะครับบอกบอกให้ นี่ครับ โอ้กระทะร้อนๆไฟร้อนๆ เอามาแล้ว คุณผู้ชมครับ มันต้องมันต้องอร่อยสิดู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 ครับโหแบบกรอบอะอือหือ ไม่เป็นไรกินให้หมดเลยตัวเนี้ย ไปเลยเล่นไป ดูเดี๋ยวเลย ครับครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทอดประมาณสัก สิบนาทีนะครับเดี๋ยวทอดให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมากิน กินพร้อมกันนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ทอดกันเสร็จแล้วครับดอกดีทอดแล้วคุณผู้ชม นี่ โอ้โอ้โอ้สาวน้อยกินแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมนี่หัวทอดนะครับทอด แล้วมันกรอบกรอบมากเลยครับคุณผู้ชมไม่มีปีละครั้งนะครับดอกดีทอดเนี่ย แล้วก็ดอกดีขึ้นปีละครั้ง ก็คือแบบว่า วันที่ไปซื้อมาเมื่อเช้าเลยคุณผู้ชมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ เอ่อใช้ของไม่เมยทำนะครับเมื่อเช้าอ่ะ ก็จะโอเคเดี๋ยวจะลองมาชิมดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน รสชาตินะครับดูครับ อือหือ อืม กรอบครับคุณผู้ชม โอเค นี่ครับ เนี่ย ซึ่งดอกดีทอดที่มีปีละครั้งนะครับคุณผู้ชมดอกดีพวกเนี้ย จะมีจะมีแต่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับคุณผู้ชม อ่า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  อืม
เออน่าเออน่าเสียดายเจ็ด
อืม อืม
เลย
อืม
ฮัลโหล
อร่อยครับ อืมเอาอย่าง เอาอย่าง
ฮัลโหล
โอเคใช้ของแม่มวยครับมาครับ อืม มาครับมาครับ
จะลองชิมดูสักหน่อยเอ้ย เอ้ยเร็วเร็วเร็วเอ้ยเร็วชิมชิมชิม เอ้ยมาลองชิมดู
มา
เกิดมาก็ไม่เคยกินนะเนี่ยดอกดินทอดเนี่ยดอกดินทอดอะไรนะทอด
ชุบชุบไปทอด
กิน ชุบแป้งทอดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่เคยกิน แปลกประหลาดมากเลย น้ำลายไหลเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย อืม
เป็นไงครับ เราโดนเรื่อง
อืมอ่ะอ่ะ
ดู
อืม สุดยอด สุดยอดเลยพี่ จานาครออืม
ดูดูครับ
ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดเลย
เรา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 ชิมชิมชิม
ทั้งเปรี้ยว คือแบบมีเปรี้ยวมีเผ็ดมีร้อนมีร้อนหนาไปหมดเลยนะ
น้ำจิ้มนี่สุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลย ชิ้น อ่ะ อืม
แล้วพอที่ทำแบบเสร็จ
อืม
อืมพอ
ไม่ว่ะ
แค่คุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับดอกดินทอดดูมาดูใกล้ๆครับ นี่ นี่ครับ ดอกดินที่เมื่อเช้านะครับที่ไปซื้อมานะครับ คือแบบเอาผมเอามาทอดนะครับชุบแป้งทอดครับ ดูครับ
เนี่ยอืม
โอ้เต็มปากเต็มคำครับ อืม อืมเอาอย่า เอาอย่า นั่นจะอยาก แก่เนี่ย
ว่าจะนะ
ครับคุณผู้ชมก็สำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วก็ ช่อง chaikop maemoei นะครับ ไปติดตามได้เดี๋ยวผมขึ้นลิฟต์ให้นะครับข้างล่าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปบ้าๆบอๆนะครับคุณผู้ชม คือแบบอยู่ดีไม่ว่าดีเรามาดูดูมาอยู่กลางน้ำดูกลางทุ่งน้ำ นะทุ่งนาเนาะลำห้วยเนาะ ห้วยแม่สลิดเนาะ แม่สลิดครับอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ นั่นแหละใครที่อยากจะมาเที่ยวมาอะไรก็มากินดอกดีปีละครั้งนะครับ มาทงมาถ่ายรายการอะไรแบบเนี้ยมันขึ้นปีละครั้งนะครับของท่าสองยาง มีที่เดียว ไม่รู้ว่าที่อื่นมีหรือเปล่า ใครที่มีก็ฝาก คอมเมนต์มาฝากเป็นกำลังใจ นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ